อสูรกายสูง สิบ ฟุต ร่างกายสีแดงเลือด ใบหน้าสีเขียวที่ดูเหมือนจะเรืองแสงได้ นี่คือคำบรรยายที่น่าขนลุกนะครับ มาจากรายงานของหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นฉบับหนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งเป็นคำบรรยายจากเหตุการณ์ที่ทำให้เมืองเล็กๆ ทั้งเมือง ต้องตกอยู่ในความหวาดผวา แล้วก็กลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วประเทศเลย วันนี้เราจะมาย้อนรอยสำรวจเรื่องราวลึกลับที่เรียกได้ว่าโด่งดังที่สุดเรื่องหนึ่งของอเมริกาเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือเรื่องของอสูรกายแห่งแฟลตวูดส์ครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแค่คืนเดียวเท่านั้น แต่ว่านะ มันกลับทิ้งร่องรอยเอาไว้ในประวัติศาสตร์ แล้วก็วัฒนธรรมมานานหลายสิบปีเลยทีเดียว เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คือเพื่อที่จะเข้าใจเรื่องราวของอสูรกายตัวนี้เนี่ย เราต้องย้อนกลับไปในคืนวันที่ สิบสอง กันยายน ปี หนึ่งเก้าห้าสอง ครับ คืนที่ทุกอย่างมันเริ่มต้นขึ้น เรื่องมันเริ่มจากอะไร ก็คือตอนพลบค่ำครับ เด็กสามคนเห็นแสงสีแดงแปลกๆ พุ่งวาบข้ามฟ้าไป แล้วก็เหมือนจะตกลงบนไร่แถวๆนั้น ไม่กี่นาทีเองครับ พวกเขาก็เลยไปชวนผู้ใหญ่อย่างคุณแคทลีนเมย์แล้วก็เด็กคนอื่นๆ พากันเดินขึ้นเขาไปดูให้เห็นกับตา แล้วจังหวะนั้นล่ะครับ จีนเลมอน หนุ่มวัย สิบเจ็ด ปี ส่องไฟฉายขึ้นไปบนต้นไม้ แล้วก็เจอเขาแบบดวงตาเรืองแสงคู่หนึ่ง เขากรี๊ดลั่นเลยครับ แล้วทุกคนก็ได้เห็นสิ่งมีชีวิตประหลาดตัวนั้น ไม่ต้องพูดต่อเลยครับ วงแตกสิครับ ทั้งคนทั้งหมาวิ่งหนีตายกันลงมาจากเขาแบบไม่คิดชีวิตเลย แต่ที่มันน่าสนใจยิ่งกว่านั้นอีกนะครับ ก็คือรายละเอียดที่พยานเล่าให้ฟัง คือพวกเขาไม่ได้เห็นแค่รูปร่างที่น่ากลัวเฉยๆนะครับ แต่ยังได้กลิ่นหมอกแปลกๆ ที่เขาบอกว่ามันคล้ายๆ กลิ่นโลหะ แล้วก็เห็นมือที่ดูเหมือนกรงเล็บแหลมๆ โอ้โห รายละเอียดพวกนี้แหละครับ ที่ทำให้เรื่องมันดูน่ากลัว แล้วก็แปลกประหลาดเกินกว่าจะเป็นเรื่องธรรมดาไปมากเลย เหตุการณ์ในคืนนั้นนะคะมันไม่ได้จบลงแค่บนเนินเขาในเมืองแฟลตวูดส์นะ แต่มันกำลังจะกลายเป็นปรากฏการณ์ที่คนทั้งประเทศต้องหันมาจับตามองเลยทีเดียว เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเรื่องนี้มันแพร่กระจายไปได้ยังไง คือเรื่องราวมันไปเร็วมากครับ เริ่มจากที่กลุ่มพยานวิ่งหน้าตาตื่น กลับมาเล่าเรื่องที่เจอให้คนในเมืองฟัง ปากต่อปากเลยครับ จากนั้นนักข่าวท้องถิ่นก็จุดกระแสด้วยพาดหัวที่แบบน่าตื่นเต้นสุดๆ ไม่นานเลยครับ สื่อระดับชาติก็กระโดดเข้ามาร่วมวงด้วย แล้วท้ายที่สุดพยานคนสำคัญสองคนก็ได้ไปออกทีวีที่นิวยอร์กเลยนะ แค่นั้นล่ะครับ เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นที่รู้จักไปทั่วอเมริกาเลย พอเรื่องมันดังขึ้นมากๆ เนี่ย ทางการก็อยู่เฉยไม่ได้แล้วครับ กองทัพอากาศสหรัฐถึงกับต้องส่งทีมจาก Project Blue Book ซึ่งเป็นหน่วยงานพิเศษเลยนะครับ ตั้งขึ้นมาเพื่อสืบสวนเรื่อง ยู เอฟ โอ โดยเฉพาะ ให้เข้ามาตรวจสอบเหตุการณ์นี้ ซึ่งการที่รัฐบาลเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย มันยิ่งทำให้เรื่องนี้ดูจริงจัง แล้วก็น่าเชื่อถือมากขึ้นไปอีกขั้นเลย เอาล่ะครับ ทีนี้เพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมเรื่องอสูรกายเรื่องนี้มันถึงดังเป็นพลุแตกขนาดนั้น เราต้องมองภาพที่มันใหญ่กว่านั้นหน่อยครับ นั่นก็คือสภาพสังคมแล้วก็บรรยากาศของอเมริกาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ตอนนั้น ต้องบอกว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง เนี่ย อเมริกากำลังเต็มไปด้วยความกลัวและความกังวลนะครับ ผู้คนกลัวสงครามนิวเคลียร์กับโซเวียต กังวลกับสงครามเกาหลีที่ยังไม่จบ แถมในประเทศก็ยังมีความหวาดระแวงเรื่องคอมมิวนิสต์แทรกซึมอยู่ทุกที่ บรรยากาศแบบนี้นี่แหละครับ มันเลยเป็นเหมือนดินชั้นดีเลย ที่ทำให้เมล็ดพันธุ์แห่งเรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับผู้มาเยือนที่เราไม่รู้จักเนี่ย มันเติบโตขึ้นมาได้ง่ายมากๆ และนี่คือหลักฐานที่ชัดเจนมากครับ แค่ ห้า เดือนก่อนจะเกิดเรื่องที่แฟลตวูดนิตยสารที่ดังที่สุดฉบับหนึ่งของประเทศอย่าง Life เนี่ย พาดหัวตัวใหญ่ ๆ ถามคนทั้งชาติเลยว่า เรามีผู้มาเยือนจากอวกาศหรือไม่ มันก็เลยทำให้ไอเดียเรื่องมนุษย์ต่างดาว หรือผู้มาเยือนจากนอกโลกเนี่ย มันอยู่ในความคิดของผู้คนอยู่แล้วนั่นเอง หลังจากที่เรื่องราวมันดังไปทั่ว แล้วทางการก็เข้ามาสืบสวน ในที่สุดพวกเขาก็ได้ข้อสรุปออกมาครับ แต่ว่าข้อสรุปที่ว่าเนี่ยมันกลับดูธรรมดามากๆเลย ธรรมดาจนไม่น่าเชื่อเมื่อเทียบกับเรื่องเล่าที่น่ากลัวขนาดนั้น ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ความแตกต่างแบบคนละเรื่องเลย ระหว่างเรื่องเล่าสองเวอร์ชันนี้ คือฝั่งหนึ่งเป็นคำให้การของพยานที่แบบ โอ้โห ทั้งน่ากลัว ทั้งเหนือธรรมชาติสุดๆ ส่วนอีกฝั่งเป็นคำอธิบายของกองทัพอากาศที่สรุปว่าแสงสีแดงบนฟ้าน่ะคือฝนดาวตก ส่วนอสูรกายที่น่ากลัวตัวนั้น แท้จริงแล้วก็คือ นกแสกธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่งที่เกาะอยู่บนต้นไม้เท่านั้นเอง แต่ถึงแม้ว่ากองทัพอากาศจะมีข้อสรุปออกมาแบบนั้นนะครับ ก็ใช่ว่าทุกคนจะเชื่อ ในช่วงแรก ๆ เนี่ยตำรวจท้องที่เองก็มองว่าเรื่องทั้งหมดเป็นแค่อาการฮิสทีเรีย หรือเป็นความตื่นตระหนกหมู่เท่านั้นเอง ซึ่งก็แสดงให้เห็นนะครับว่า ขนาดเจ้าหน้าที่ด้วยกันเองเนี่ย ก็ยังมีความเห็นที่แตกต่างกันไปเลย ไม่ว่าความจริงมันจะเป็นยังไงนะครับ เรื่องราวของอสูรกายแห่งแฟลตวูดส์ก็ได้ทิ้งมรดกที่ยั่งยืนไว้ให้กับเมืองเล็ก ๆ แห่งนี้ไปแล้ว เราไปดูกันดีกว่าครับว่าพวกเขาจัดการกับชื่อเสียงที่น่ากลัวนี้ยังไง เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ เมืองแฟลตวูดส์ในปี หนึ่งเก้าห้าสอง เนี่ย มีประชากรไม่ถึง สามร้อย คน ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ไม่ถึง สามร้อย คน เป็นเมืองที่เล็กแล้วก็เงียบมากๆเลย การที่เรื่องใหญ่ระดับประเทศแบบนี้ ไปเกิดในชุมชนเล็กๆ แบบนี้เนี่ย โอ้โห มันเลยยิ่งทำให้เรื่องราวทั้งหมดมันดูน่าทึ่ง แล้วก็แน่นอนว่ามันส่งผลกระทบกับคนในพื้นที่แบบสุดๆ ไปเลย และนี่คือสิ่งที่น่าทึ่งมากครับ จากเหตุการณ์ที่เคยสร้างความหวาดกลัวให้กับคนทั้งเมือง เมืองแฟลตวูดส์กลับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เปลี่ยนมันให้กลายเป็นจุดขายทางวัฒนธรรม และแหล่งท่องเที่ยวไปซะเลย พวกเขาสร้างพิพิธภัณฑ์ทำของที่ระลึก มีเก้าอี้ยักษ์รูปมอนสเตอร์ให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปด้วยนะ แม้กระทั่งตั้งชื่อเบอร์เกอร์ตามชื่ออสูรกาย คือเรียกได้ว่าพวกเขาโอบรับตำนานนี้เอาไว้อย่างเต็มที่เลยล่ะครับ แต่สำหรับคนที่อยู่ในเหตุการณ์จริง ๆ อย่างคุณเฟรดดี้เมย์พวกเขาก็ยังคงยืนยันในสิ่งที่ตัวเองเห็นคำพูดของเขาเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงความแน่วแน่นะคะและไม่ว่าคนอื่นจะคิดยังไง มันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงความทรงจำในคืนนั้นของเขาได้เลย สุดท้ายแล้วเรื่องราวของอสูรกายแห่งแฟลตวูดอาจจะไม่ใช่แค่คำถามว่ามันมีจริงหรือไม่มีจริงก็ได้นะครับ แต่มันอาจจะเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนให้เราเห็นถึงความวิตกกังวล ความหวาดระแวง และความรู้สึกโดดเดี่ยวในจักรวาลอันกว้างใหญ่ของผู้คนในยุคนั้น แล้วสำหรับพวกเราในวันนี้ล่ะครับ เรื่องราวนี้เป็นเพียงอสูรกายในตำนาน หรือมันอาจจะเป็นภาพสะท้อนความกลัวบางอย่างที่ยังคงซ่อนอยู่ในใจของเรากันแน่